สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 ผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะทุกวันจันทร์แอดก็จะมาจัดรายการในส่วนของภาพนั้นยานี้ให้ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับสำหรับ การจัดรายการในรูปแบบภาพนั้นยานี้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาชมครั้งแรกนะครับ การนำเสนอของรายการภาพนั้นยานี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับก็หยิบภาพมาภาพหนึ่งนะครับบอกภาพนั้นนะคืออะไรอธิบายพอคร่าวๆนะครับแล้วก็หยิบยานะครับว่าต้องใช้ยานี้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะคนที่ฟังมาหลายๆสิบ EP แล้วก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยวันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับก็มีปะปนกันไปนะครับพืชไร่พืชสวนนาข้าวนะครับพืชผักก็ปนกันไปเนาะวันนี้เริ่มต้นเลยเรื่องแรกนะครับแอดก็ไป หาภาพมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการของส้มโอใครปลูกส้มโอบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของอะไร ภาพนั้น คือ นะครับก็คือแคนเกอร์นั่นเองนะครับโรคนี้อย่างที่เคยบอกหลายๆ ครั้งไม่ได้เกิดจากเชื้อราเกิดจากแบคทีเรียฉะนั้นต้องหายาแบคทีเรียมาเดี๋ยวหาก่อนนะครับ โรคแคนเกอร์ในมะนาวจะหยิบมาแล้ว1ตัวตัวนี้ไปเลยภาพนั้นคือแคนเกอร์ในส้มโอนะครับหรือว่าจะส้มหรือจะมะนาวมะกรูดก็ได้แล้วกันนะครับก็ใช้ยานี้ นะครับตัวนี้จะเป็นสารซิงค์ไทอะโซลนะครับก็จะเป็นยาแบคทีเรียในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับโรคแคนเกอร์ในตระกูลพวกส้มเลยโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ใช้ได้ในนาข้าวด้วยหรือโรคแบคทีเรียที่เกิดในพืชผักต่างๆนะ1ตัวตัวนี้นะครับอัตราใช้ประมาณ50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นสัก 2-3 ครั้งห่างกันประมาณ 5-7 วันนะครับก็น่าจะโอเคขึ้นอีกตัวหนึ่งแอดของน่าจะหมดนะครับอีกตัวนี้หยิบใบปลิวเข้ามานะครับนี่เลยภาพนั้นนะครับก็ใช้ยานี้ได้เช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็น copper oxyhydroxide กับ copper ตัว ไฮดรอกไซด์บวกกันรูปครีมเนาะก็ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้ก็สำหรับแบคทีเรียและก็ตัวอื่นๆยังมีพวกกลุ่มยาปฏิชีวนะที่แอดเคยหยิบมาบ่อยๆตอนนี้สินค้าก็หมดไปรอสินค้าอยู่นะครับก็จะเป็น ตัวเจนต้าไมซินซัลเฟตนะครับบวก ผมจำชื่อไม่ได้นะอะไรออกซิเตตะคลอไรด์อะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคาซูก้าไมซินเนาะตัวนั้นก็พอใช้ได้ถ้าพวกยาปฏิชีวนะแนะนำในการใช้ป้องกันจะเห็นผลดีนะครับหรือว่ายังเป็นได้ไม่มากนะครับถ้า มีปัญหาแล้วก็ใช้พวกที่แอดแนะนำไปเลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับภาพแรกต่อขึ้นมาอยู่ใน ส้มโอนี่แหละนะครับโอเค อาการนี้ก็จะมี แบบนี้นะครับไปหาในหนังสือมาเนาะอาการนี้ภาพนั้นคือภาพบนนะครับเห็นตัวแดงๆใบแก่มีรอยทำลายด้านหลังใบนะครับเป็นไรแดงส่วนด้านล่างนะครับเห็นไหมฮะก็ผิวจะเสียเลยนะครับผิวส้มโอนะครับก็เป็นขาวๆตัวนี้ก็เป็นไรขาวเนาะผิวมันจะเป็นแบบนี้ กรณีไรแดงไรขาวยาก็คล้ายๆกันเดี๋ยวแอดลองหยิบให้เอาดีๆเลยแล้วกันนะครับก็แนะนำ2ตัวนี้แล้วกันนะครับภาพนั้นคือไรแดงไรขาวในส้มโอนะครับหรือในส้มก็ได้นะครับ ในพืชตระกูลส้มก็ได้นะครับมะกรูดมะนาวก็ได้นะครับก็ใช้ยานี้เลยนะครับเฟนบูทาทินออกไซด์นะครับอัตราใช้เริ่มต้นที่15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่นสัก 2-3 ครั้งเหมือนกันห่างกันอย่าเกิน 7 วันเนาะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำประจำเลยก็คือสไปโรมิซิเฟนนะครับยานี้ก็เป็นยาเทพออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับในพืช ที่มีปัญหาเรื่องไรแดงไรขาวนะครับก็ใช้ยานี้ได้เลยเลือกใช้หรือใช้สลับบ้างก็ได้นะครับไรเนี่ยมันดื้อไวเนาะควรจะมีการสลับสักนิดหนึ่งนะครับ ไปแคนเกอร์ไปไรแล้วเดี๋ยวดูต่อมามีอันนี้อีก นะครับ ตัวนี้แอดหยิบไปไหมนี่จะเจอกันบ่อยเนาะ อะไรเอ่ย หนอนชอนใบนะครับหนอนชอนใบนะครับภาพนั้นคือหนอนชอนใบ หยิบยามาหรือเปล่านะครับชอบไม่หยิบยามาแต่แนะนำเดี๋ยวนะ พอใช้ได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับหนอนชอนใบนี้ก็พอได้ เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ พิโพนิล นะครับ หนอนชอนใบเนาะตัวนี้ก็ใช้อัตราก็ประมาณอย่างน้อยเนี่ยต้องมี 40-50 ซีซีเลยแหละถ้าหนอนชอนใบนะแล้วก็ตัวอื่นมีไหมนะครับหนอนชอนใบที่โอเคหน่อยนะครับเดี๋ยวหยิบก่อน โอ้อะบาแอดไม่ได้หยิบมานะก็เป็นตัวนี้ก็ได้ครับเป็น อะเซทาก็ได้อะเซทามีผิดก็พอได้นะครับหรือจะเป็นอิมิดาคลอพิดก็ได้นะครับหรือถ้าให้ดีเลยก็เป็นอะบาแมกตินเนาะก็เดี๋ยวอัตราใช้ลองมาถามแอดอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ภาพนั้นคือหนอนชอนใบที่ใช้ได้เนี่ยยาหลักๆเลยกลุ่ม6กลุ่ม 3A กลุ่ม 4A ก็โอเคนะครับหรือกลุ่ม 1B ก็พอใช้ได้นะแล้วก็ที่แอดแนะนำไปก็คือกลุ่ม 2B ก็คือพิโพนิลนะครับโอเคผ่านไปนะครับ ต่อไปมีภาพอะไรอีก อันนี้จะเป็นอันนี้ชัดเลยอันนี้เป็น เพี้ยหอยนะครับวันนี้จะเริ่มต้นด้วยกลุ่มของส้มโอมะนาวมะกรูดส้มนะอันนี้เป็นเพี้ยเกล็ดหอยนะครับบางคนเรียกเพี้ยหอยเนาะเป็นตัวดำๆแบบนี้มันแปะๆอยู่มันแข็งๆนะครับวันนี้หยิบยามาไหมหยิบมาตัวหนึ่งลองดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวแรกตัวนี้เลยนะครับภาพนั้นคือเพี้ยหอยนะครับในตระกูลส้มนะครับก็ใช้ยานี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นสารโพไทโอฟอร์ดนะอัตราการใช้ อยู่ที่ 30-40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตัวนี้ได้เก่งมากเลยเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเพี้ยอ่อนนะครับก็ถือว่าโอเคเลยเป็นยาอยู่ในกลุ่ม 1B เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับตัวนี้เขาจะทำมาเป็นรูป EW นะไม่ใช่ EC นะครับก็ถือว่าจะ soft กว่าพวกยาที่เป็น EC น้ำมันโดยตรงนะครับ ไปต่อนะครับ ตระกูลส้มแล้ววันนี้จะอยู่ไม้ผลกันเยอะนิดนึง คราวนี้เป็นพวกเชื้อราบ้าง วันนี้ใครที่ปลูก กล้วยแล้วเจออาการแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นแอนแทรคโนดนะครับแอนแทรคโนดจากเชื้อ คอเล็กโตติกัมนะครับ ตัวนี้นะครับเอายาอะไรมาบ้างมีนี้ นะครับมีนี้ หยิบมา2ตัวแล้วกันนะครับตัวแรกที่แนะนำก็คือจะเป็นยากลุ่ม3กับกลุ่ม11นะครับในส่วนของเชื้อราก็คือ ทีบูโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่สโตบินนะครับตัวนี้เป็นยาดีมากเป็นยาเนื้อครีมของอิสราเอลอัตราใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรป้องกันที่ 10 ซีซีเริ่มต้นนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไพลาโคโซบินนะครับตัวนี้ก็แอนแทรคโนดก็ใช้ได้เลยนะครับในหลายๆโรคตัวนี้จะเป็นเนื้อEC นะ แต่ก็ถือว่าเป็น EC ที่เย็นเพราะว่าเทคโนโลยีของนี้ของเยอรมันเลยนะ อันนี้อัตราการใช้ประมาณ 10-15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับอันนี้ไพลาโคเนาะอันนี้จะเป็นอะซ็อกซี่บวกทีบู โอเคนะครับ กล้วยเมื่อกี้เจอปัญหาคราวนี้เป็นพวกตระกูลมอดเป็นด้วงเป็นแมลงปีกแข็งที่เจอนะครับเดี๋ยวดูก่อน ที่เจอเป็นแมลงปีกแข็ง พวกด้วงพวกอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็ใช้ยาในกลุ่ม 1B ก็ได้ 2B ก็ได้นะครับเมื่อกี้แนะนำเป็น1ตัวคือตัวนี้พิโพนิลปวกด้วงหนอนนะครับอัตราใช้ 40-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับพิโพนิลเริ่มต้นนะครับหรือตัวต่อมาเป็นกลุ่ม 1 กลุ่ม 1B นะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ไดอะซินอน นะครับไดอะซินอนก็อัตราใช้พอๆกัน 40-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ พวกตระกูล ตัวแมลงปีกแข็งทั้งหลายนะครับปวกด้วงอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ใต้ดินด้วยนะครับก็โอเคเลยนะครับไปต่อนะไปต่อนะครับวันนี้มีเยอะนะครับอันนี้จะเป็นถั่วและหรือถั่วเหลืองฝักสดนะครับอันนี้ภาพอะไรเอ่ยภาพนั้นคือ หนอนเจาะนั่นเองนะครับหนอนเจาะนะครับก็แนะนำเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพักหลังเนี่ยเริ่มดื้อเริ่มตัวแรกที่แนะนำอยากจะแนะนำก็คือตัวนี้ก่อนก็ได้ครับคอนฟีนาเพอร์นะครับอันนี้จากกลุ่ม10อะไรนะ10 10 13นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะคอนฟีนาเพอร์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อัตราการใช้ถ้าเป็นรุ่นนี้เลยแนะนำที่20ถึง25 ซีซีขวดหนึ่งก็ได้2ถัง200ลิตรนะครับอันนี้ราคาก็จะย่อมเยาหน่อยแต่ก็ถ้าไม่ได้ระบาดรุนแรงหรือไม่ได้ดื้อยาก็ค่อนข้างเอาใช้ได้เลยแต่ก่อนเนี่ยฉีดหนอนใยโอเคมากเลยนะยาตัวนี้แต่พักหลังก็มันก็เริ่มดื้อมันก็ต้องมียาที่ดีขึ้นเนาะแต่เอามาดูคู่ที่แอดชอบแนะนำบ้างนะครับ ถ้าเป็นหนอนเจาะนะครับหนึ่งเลยต้องมีตัวนี้ครับแกมมาไซฮาโรทินนะครับใช้สัก40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วมาบวกตัวนี้เลยครับโนวานูรอนบวกอินด็อกซาคาบนะครับฉีดติดต่อกันนะห่างกัน 3-4 วันเนาะตัวนี้จะเป็นค่าตัวคุมไข่ บวกสัมผัสเรียบร้อยเลยจบเลยนะครับเรียกว่ายาออกฤทธิ์3ทางนะครับใช้40 ซีซีบวก25หรือจะใช้40บวก40ก็ได้ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับอันนี้ก็จะทำให้ หนอนเจาะ พวกเนี้ยเจาะฝักพวกเนี้ยเรียบร้อยเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยจบเลยนะครับมีอะไรแนะนำอีกไหมผ่านไปนะครับ ต่อมาเรายังมีเวลาได้เรื่อยๆนะวันนี้ในถั่วในพืชตระกูลถั่วจะเจออีกตัวหนึ่งนะครับพวกตัวดำๆแบบนี้ นี่เห็นไหมตัวดำๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมวลเนาะเป็นมวลถั่วมวลอะไรเนี่ย ประมาณนี้ถ้าเป็นมวลเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะแนะนำให้ใช้กลุ่ม 3A ไปบวกกับกลุ่ม 15 นะครับจะค่อนข้างจะดีหน่อยเอาเป็นพวกแบบถ้าถูกๆเลยนะ เอาตัวนี้เลย เบต้าไซฟูทินนะเอามาบวกกับไดฟูเบนซูลอนก็ได้แบบนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมียาประเภทที่เอากลุ่ม 3A มาบวกกับ15 ก็มีนะก็ลองหาดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันหรือจะเป็นเอาตัวเมื่อกี้ก็ได้คู่เมื่อกี้เลยนะครับคู่เมื่อกี้เลยแกมมาไซโรทินก็อยู่ 3A เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้มันจะมีโนวานูรอนเนาะบวกเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ในส่วนของมวลนะครับมวลเนี่ยแอดทำนายไว้เลยอีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นแมลงที่ค่อนข้างสร้างปัญหาพอสมควรเพราะเราไม่เคยได้ศึกษามันและกำจัดมันอย่างจริงจังนะครับพักหลังเนี่ยมันเริ่มมีการดื้อยาฉีดยาไปเนี่ยมันเอาไม่อยู่เนาะ โอเคแล้วก็ลักษณะถั่วที่เป็นแบบนี้ใบขรุขระขรุขระหงิกๆแบบนี้ เป็นอะไรภาพนั้นคือ ไวรัสนั่นเองนะครับแบบนี้เป็นไวรัสถ้าอย่างเงี้ยมันโดนแมลงหวี่ขาวโดนเพลี้ยไฟเล่นงานหนักมากแล้วอย่างเงี้ยจะแก้ไม่ได้ทางที่ดีที่แอดแนะนำบ่อยๆนะใช้ยาแมลงหวี่ขาวนะ จะเริ่มต้นที่พวกอะเซทาก็ได้อะเซทามิพิดแบบนี้ก็ได้นะครับแบบน้ำก็ได้แบบผงแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นยาแมลงหวี่ขาวเนาะหรือถ้าเอาให้ดีขึ้นมาก็จะเป็นนี่เลย ฟอนิคามิดกลุ่ม29นะครับก็ มาใช้ร่วมกับตัวนี้นะที่แอดแนะนำประจำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ฮอร์โมนพืชชนิดใหม่เขาเรียกว่ากรดซาลิไซลิกนะครับก็ถือบางตำราก็ถือเป็นยาบางตำราก็ถือว่าเป็นฮอร์โมนนะครับเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันพืชนะครับตัวนี้อัตราใช้ 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดผสมกับยาแมลงพวกตระกูลแมงหวี่ขาวได้เรื่อยๆได้ทุกระยะเลยนะครับก็จะทำให้ เรื่องของ แมลง ที่มีการระบาดของไวรัสลดน้อยลงนะครับโอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปมีภาพอะไรอีก คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเชื้อราอีกนิดนึงนะครับในถั่วก็จะมีเชื้อรานะครับที่เป็นพวกจุดๆแบบนี้ นะครับมันมีหลายเชื้อราเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีเชื้อเดียวนะครับลักษณะมันก็จะแตกต่างกันไปหรือลักษณะที่เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นเชื้อแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเชื้อราอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เข้าไปที่ฝักเลยตัวนี้ก็เป็นคอเล็กโตติกัมเหมือนกันนะครับจะมีพวกที่เป็นเชื้อที่เป็นแอนแทรคโนสต่างๆนะครับก็แนะนำตัวนี้แล้วกันอยู่ใกล้มืออะซ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนนะครับอันนี้จะดีไปเลยแต่ถ้าเอาป้องกันฉีดป้องกันนะครับก็เป็นพวกแมนโกเซปก็ได้ตัวนี้มันจะบวกแมนิโพพามิดเนาะ หรือแมนโกเซปแคปแทนอะไรพวกนี้ป้องกันไปก่อนหรือถ้าป้องกันกว่านั้นอีกเอาถูกลงมากรดฟอสฟอนิกก็พอได้นะครับพอได้นะครับหรือว่า ใช้รักษาในเบื้องต้นก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับเชื้อราในมีภาพนี้อีกนะครับมันมีหลายหลายเชื้อมากนะครับลักษณะของแผลหรืออาการที่มันเกิดบนฝักก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ลองดูแล้วกันว่าจะใช้ยาเชื้อราแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้มีอะไรที่แยกแตกต่างออกไปอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็มีอาการแบบนี้บางท่านปลูกถั่วแล้วลักษณะใบมันจะแดงๆส้มๆใบทองอย่างนี้นะ อาการนี้มันเกิดจาก เชื้อราที่มันเข้าทำให้พืชเนี่ย เหมือนกับคล้ายๆเจอภาวะวิกฤตนะครับมันทำให้อันนี้ไม่ได้ทำให้ ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้มันก็เลยทำให้ เชื้อรานั้นไปทำรบกวนระบบภูมิคุ้มกันพืชมันทำให้สังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วมันเกิดเป็นการอาการม่วงขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแอนแทรคโนสนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมีแอดมีต้องรับของเนาะวันนี้ก็คงให้ความรู้กันไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวอาจจะ มีเวลาว่างก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้แอดก็คงต้องลาไปก่อนสำหรับภาพนั้นยานี้นะครับอันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ